ไปเฮ็ดงานกันเด้อแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออ เบิ่งมันดีๆ นะเด้อ มันแฮงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งมันตลอดละ กูบ่เบิ่งไผสิเบิ่ง ให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่น บ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆ เมือก่อน แฮงปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียว มันแฮงตื่น สิให้หาคนอีกละ
ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะ หนูกลับก่อนนะคะ แต่หนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ เอาเท่าไหร่ล่ะ
2,000 ค่ะ จะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละ สู้ๆ นะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้า อันนี้ค่าเลี้ยงหลาน อันนี้สิเอาไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนได้ 1,000 เดียวนี่
เออ ก็จั่งเอาอีก ยังบ่มี อันนี้สิเอาไปซื้อนม
เฮ้ย ไป เมือ เมือ
เจ๊ครับ ฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
ว้าว Amazing มากเลย สวยมาก มิทีน มาถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
เอามันที่เข้าไปที่
มิทีน
หนึ่ง สอง ได้แล้ว เอา
โอ๊ย เธอถ่ายยังไงให้เราอ้วนเนี่ย
ฮะ ตัว
เฮ้ย ได้ไหม
อ้าว เปลี่ยนท่าหน่อย
อ้วนไหม
ได้แล้ว
โอ๊ย มันอ้วน
หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ย มันดำ เธอเห็นไหมว่ามุมนี้มันย้อนแสง เอาไหม
หมด เอา หนึ่ง สอง สาม
ทำไมขาเราสั้นขนาดนั้น เธออย่ากดกล้องลงสิมิทีน
อะไรวะ
มิทีน มิทีน ปั๊มจะแตกแล้ว มา
ฮะ ปั๊มจะแตกแล้ว
ทำไมเรายืนตรงทื่อขนาดนั้นล่ะ เธอก็บอกให้เราโพสท่าหน่อยสิ
ยุ่งยากจังวะ อ่ะ ค้ำเอว หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนท่า กอดอก กอดอก
กอดอก นี่เหรอ นี่เหรอ ได้ไหม
ได้ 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 ยกแขน ยกแขน สวย
รักแร้เราดำมาก เธอไม่เห็นเหรอ นี่เธอจงใจแกล้งให้เรายกแขนใช่ไหม เธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่าง วันๆ ก็เล่นแต่เกม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเลิกกันไปเลย
จ็อกเกอร์ ทำไมขี้รักแร้ของเขาดำจัง
นี่แหละ ร้านนี่แหละมิทีน
มีครีมตัวไหนช่วยเลี่ยงรักแร้ดำได้บ้างครับ
นี่เลยจ้ะ ครีมทารักแร้พาลิน ช่วยปรับผิวใต้วงแขนให้กระจ่างใส ตุ่มหนังไก่ดูจางลง
โอ้
หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็เรียกครีมทารักแร้ซองแดงก็ได้นะ มีแบบซองและแบบกระปุก เอาแบบไหนล่ะพ่อหนุ่ม
งั้นเอาแบบซองไปลองก่อนได้ไหม
ได้สิ ถ้าใช้ดีก็อย่าลืมมาซื้อแบบกระปุกนะ
เปลี่ยนท่าครับ ยกแขนครับผม สวยมากครับ เปลี่ยนท่าหน่อย
ไหนดูซิอุ๊ยสวย
เฮ้ยรูปยกแขนน่ะสวยมากเลยนะเอาไปโพสเลยนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้น่ะ คุณยกแขนมั่นใจมากเลยนะ
ก็เราใช้ครีมทารักแร้ซองแดงที่เธอซื้อให้ไง
ปะอยากถ่ายตรงไหนอีกครับรู้ไหมอยากถ่ายรูปให้เธอทั้งวันเลยนะ
ไปถ่ายตรงนู้นกัน
มอมอหนูจะเอาเล็บอันไหนดีหรือว่าให้พี่เลือกให้เลย
อันไหนก็เอาเลือกมาเลย
ทิดเม็ดผมหนูจะเอาอันไหนลูก
เอาทุกอันนั้นแหละ
อันนี้หนูเอาไหม อันนี้ล่ะเอาอีกไหม
ได้
มอมอหนูจะเอาครีมเอาเซรั่มอะไรไหม เอ้าไปไหนถ้างั้นพี่เลือกให้เลยนะหนู คิดตังค่ะ
ฮะพี่พีคซื้ออะไรทำไมเยอะจัง
อ่ะก็พี่ถามหนูแล้วหนูก็บอกว่าเอา
หนูไม่ได้คุยกับพี่หนูคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
คุยอยู่ไหนไม่เห็นคุยเลย
ก็หนูคุยอยู่นี่ไงเลือกมาเยอะขนาดเนี้ยหนูไม่มีเงินจ่ายหรอกนะเอาออกเลย
เอา ถ้างั้นก็เลือกออกแล้วกันหนูจะเอาอะไรบ้าง
เอาแค่นี้ค่ะ
เอาแล้วของพี่ล่ะ
ของพี่ก็เลือกเอาสิอันนี้ของหนู
งั้นเอาอันนี้อย่างเดียวก็ได้
พี่นิวขอตังค์หน่อยจะไปเรียนแล้ว100 เดียวไม่พอหรอกค่าข้าวก็หมดแล้ว
เอาไปอีก100พอไหม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ตั้งใจเรียนด้วยนะ
รู้แล้วนะ
แม่ หนูเหนื่อยจังเมื่อไหร่น้องมันจะโต หนูคิดถึงแม่นะ
มีเด็กคนไหนที่ยังไม่เข้าโรงเรียนอีกเนี่ยเป็นครูฝ่ายปกครองนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยต้องมาตามนักเรียนเนี่ยร้อนก็ร้อน นั่นยายจริยาใช่ไหมน่ะ จริยากลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะครูเห็นเธออยู่นะออกมาเลยมันอยู่ไหนเนี่ยตะกี้ยังเห็นมันแวบๆอยู่เลย จริยากลับออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะกลับเข้าโรงเรียนเลยครูเห็นเธออยู่นะ
อ้าวชมพู่ทำไมเลิกเรียนเร็วจังเพิ่ง10 โมงเองนะ
จริยากลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะเห็นจริยาไหมคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
จริยาไม่เข้าเรียนค่ะครูต้องมาตามเนี่ย
อะไรนะไม่เข้าเรียน
ใช่ค่ะครูต้องมาตามนี่เหนื่อยก็เหนื่อยแดดก็ร้อนแสบหน้าไปหมดแล้วเนี่ยแล้วนี่เป็นอะไรกับจริยาคะเนี่ย
เป็นพี่สาวค่ะ
ฝากอบรมจริยาด้วยนะคะเทอมนี้ไม่เข้าเรียนเลยค่ะงั้นครูไปก่อนนะคะ
คุณครูคะเพื่อเป็นการขอโทษหนูให้กันแดดไปใช้นะคะ
มันเป็นกันแดดอะไรหรอคะ
กันแดดของเคียโนตค่ะตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวกกันแดดได้ดีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญกันแดดตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อเวลาคุณครูวิ่งตามนักเรียนน่าจะได้ไม่หยือนะคะ
ให้ทั้งกล่องเลยใช่ไหมคะงั้นขอบคุณนะคะ
แม่น้องเกเรอีกแล้ว คิดตังค่ะ
109 บาทค่ะ
เอ้ากระเป๋าเงิน โอ๊ยดีนะไม่หาย มาแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะเท่าไหร่นะคะ
109 บาทค่ะ
เงินหาย หายหมดเลยเหลือแต่โทรศัพท์
เอาลูกค้าทำหล่นที่ไหนหรือเปล่าคะ
หนูเอาไว้ในกระเป๋าเนี้ยค่ะแต่ว่าหนูลืมไว้ที่รถเงินตั้ง 3,000
ถ้ามีคนขโมยทำไมคะไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยล่ะ
โทรศัพท์หนูหน้าจอแตกอะค่ะ เงินตั้ง 3,000 อันนี้หนูขอยังไม่เอานะคะ เจ้าของเขาอยากได้ครีมอันเนี้ย
โอ้600ได้บ่
แมน650
เอาไว้เคลียร์หน้าจังซื้อก็ได้เงินบ่พอได้เดี๋ยวนี้
อีกละมิตรวาเทือหนา
ครีมกระปุกละ600แค่นี้ซื้อให้ลูกฉันบ่ได้บ่
ช่วงนี้เงินนะท่านออกได้ครับแม่
แค่ครีมกระปุกละ600ก็ต้องถ่าเงินออกตอนที่ลูกเฮาอยู่น้ำเฮานั่นน่ะเป็นพันเฮาก็ซื้อให้ใส่
บ่เป็นอย่างดอกแม่ยังบ่เอาก็ได้
แค่600แค่นี้เอามานี่แม่สิซื้อให้
เธอคอลลาเจนอันนี้แหละเขาว่ากินแล้วผิวสวย
ไปกินไปเฮ็ดหยังซ้ำนี่ก็งามบ่แห้งล่ะ
งามแล้วก็งามอีกบ่ได้บ่คันถ้าลูกเฮาบ่งามนั่นสิได้ค่าดองแพงป่านนี้ติ
ผมก็ยังบ่ได้ให้ว่าหยังเด้ครับแม่
คนอื่นน่ะให้ค่าดองเป็นล้านแต่ลูกเฮามันบ่มักดีมันเลือกเอาโตค่าดองแค่200,000
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะ
เป็นพันเลยบ่มีเงินได้500ได้นี่
ฮะมีเงินแค่500นี่เราเธอสิส่วนสันมาเฮ็ดหยัง
ก็คิดว่าบ่ได้เอาหลายปานนี้เนาะ
มาแค่นี้ก็ว่าแพงบ่ที่จ่ายลูกฉันเอง 3-4 พันก็เคยจ่ายให้ลูกฉันน่ะเอานี่แม่ค่ะ 2,000เอาไปเงิน500เอาให้มันกินข้าวซะเอา500เอาไว้สิซื้อข้าวกิน สวัสดีค่ะแม่ค้าโอ้โหวันนี้เปิดร้านในเช้าจังเลย
สวัสดีค่ะ
คิดตังค่ะ
อ่ะทำไมรัดคิว
รัดคิวอะไรคะป้าหนูมาจ่ายก่อน
ฉันมาก่อนไม่เห็นเหรอของฉันวางอยู่ตรงนี้
เห็นแต่ของค่ะไม่เห็นมีคนก็เลยนึกว่ายังไม่คิด
เด็กสมัยนี้ไม่มีมารยาทไม่รู้ใครมาก่อนมาหลัง
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะคุณพี่เดี๋ยวหนูขอคิดให้น้องเขาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะคิดให้คุณพี่นะคะ
ไม่รอไม่รู้จะคิดเสียตอนไหนของเต็มตะกร้าเลยคิดให้ฉันก่อน
ได้ไงหนูมาก่อนก็คิดให้หนูก่อนสิ
แต่ฉันเอาของมาวางก่อน
ตอนที่หนูเดินมาคิดยังไม่เห็นป้ายืนอยู่นี่เลยจะบอกว่ามาก่อนได้ยังไง
ก็ฉันพูดอยู่นี่ไงว่าเอาของมาวางไว้ก่อนเธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอแล้วฉันก็เดินเข้ามาในร้านนี้ก่อนเธอไม่เชื่อเธอก็ไปเปิดกล้องดูเลย
ฮะมันเกี่ยวอะไรกันคะป้าไม่มีเหตุผลเลยมนุษย์เปิดกล้องเพื่ออะไร
ก็ฉันอยากให้รู้ไงว่าฉันเข้ามาก่อนจริงๆไม่มาไล่คิวคนอื่นพ่อกับแม่เธอไม่สอนเลยไงมาก่อนเห็นไหมฉันไม่เข้าใจเลยฉันเอาของมาวางไว้ตรงนี้เธอไม่เห็นเอาของเธอออกไปเลยนี่ของฉันของฉันก่อนเอาของฉันมาก่อน
เรื่องแค่นี้ก็ต้องเปิดกล้องเหรอที่เหตุผิดเลยสิ มาก่อนหนูก็คิดก่อนหนูมาก่อนหนู เดินมาก็ยังไม่เห็นป้าคิดอยู่นี่เลยก็ช่าง คิดก่อนยังไงหนูมาก่อน ก็ต้องคิดก่อนอยู่แล้ว
ฉันต้องรีบฉันต้องไปเป็นเด็กเล็กนะหัดรู้จักเคารพผู้ใหญ่มั่งเอาของฉัน
ป้าอยู่เลยหนูมาก่อนหนูคิดก่อนอยู่แล้วแล้วแต่
พี่พรมะเหมี่ยวต่อไปจะให้สลับกันหยุดนะคะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ใครจะหยุดวันไหนก็ตกลงกันมานะ
หนูค่ะหนูขอหยุดวันอาทิตย์
พี่ก็จะหยุดวันอาทิตย์
ไม่ได้ค่ะก็บอกแล้วไงว่าให้สลับกันใครจะหยุดวันเสาร์ใครจะหยุดวันอาทิตย์
หนูจะหยุดวันอาทิตย์ค่ะเพราะที่บ้านหยุดวันอาทิตย์กันหมด
ทุกวันอาทิตย์พี่ต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดค่ะ
หนูก็ต้องซักผ้าให้ลูกให้แฟนอีกด้วยค่ะ
ที่คณะพี่เดินสายทำบุญกันทุกวันอาทิตย์จ้ะถ้าพี่หยุดวันอื่นพี่จะได้ไปทำบุญกับเพื่อนเหรอ
แล้วทุกเย็นวันอาทิตย์หนูก็ต้องรีดชุดนักเรียนไว้ให้ลูก
ไม่ได้ส่วนมากวันพระตรงกับวันอาทิตย์พี่ต้องไปสวดมนต์เย็น
แต่ธุระของหนูมีเหตุผลกว่านะคะ
แล้วการทำบุญของพี่มันไม่มีเหตุผลตรงไหน
ทำบุญทำวันไหนก็ได้
ซักผ้าให้ลูกรีดผ้าให้ลูกมันก็ทำวันไหนก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยมันก็ฟังดูมีเหตุผลทั้งสองคนแหละนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นวันอาทิตย์ก็หยุดพร้อมกันไปทั้งสองคนเลย เดี๋ยวเจ๊จะอยู่เฝ้าร้านเอง
หนู
เอ้าป้าพรมาซื้ออะไรคะ
เปล่าพอดีวันนี้ป้ามีเรื่องจะรบกวน
เรื่องอะไรคะ
พอดีรถป้ายางรั่วป้าไม่มีตังค์ ไม่ป้าไม่ได้บอกว่าจะมายืมเงิน
อ๋อค่ะ
คือพอดีพรุ่งนี้เงินเดือนคนแก่ป้าออกป้าก็เลยจะเอาบัตรมาแลกกับหนูไว้ได้ไหม
ยังไงคะ
คือป้าจะมาเอาเงินกับหนูก่อนถ้าพรุ่งนี้เงินเดือนป้าออกหนูก็ไปกดเอาเลยนะเดี๋ยวป้าเอาบัตรไว้กับหนูเลย
คุณป้าจะเอาเท่าไหร่คะ
เอา500ลูกช่วยป้าหน่อยนะป้าเดือดร้อน
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้
ขอบคุณมากนะลูกบัตรป้าไป
ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเงินออกป้าค่อยเอามาให้หนูนะคะ
จะลูกขอบใจมากนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอามาคืนให้นะ
ไหนวันนี้ป้าพรว่าจะเอาเงินมาคืน เอ้างั้นป้าพรนี่ เอ้า พี่วันนี้หนูกลับ2 ทุ่มนะหนูต้องทำโอ
2 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่งานเยอะเจ๊ให้ทำโอเดี๋ยวหนูกลับเองนะพี่ไม่ต้องมารับหนูไปก่อนนะพี่ตอนเย็นไม่ต้องมารับนะ
เอ๊ะแฟนมะเหมี่ยวนี่มาทำอะไรมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวเห็นแฟนเธอน่ะไม่แอบอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
แฟนหนูจะมาทำไมพี่พรจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดจริงๆเนี่ยอยู่ตรงข้างเสาไฟอ่ะ
ไหน พี่ทีนมาทำอะไรตรงนี้
พี่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาดู
มาดูอะไร
ว่าหนูทำงานอยู่หรือเปล่า
ทำไมต้องมาดูพี่ไม่เชื่อใจหนูเหรอ
เปล่า แค่เป็นห่วงเลยแวะมาดู
ถ้าพี่ไม่เชื่อใจหนูแบบนี้จะอยู่กันรอดได้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้นะก็ต่างคนต่างอยู่เถอะหนูไม่ชอบ
เดี๋ยวไม่เอาฟังพี่ก่อน